โอ้ยทำไมถึงจะหายมาจิ้มตรงนี้ด้วยเกิดอะไรขึ้นมาฟื้นแล้ว
อู้มันเดินลาดมาหนึ่งตัวด้วยเอาละเด้อรอรับไปเลยลาสเปกแมน เออ เล่นแบบนี้ใครจะรับได้อ่ะ เฮ้ยช่วยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ขอให้คลิปแบบนี้ไปได้จะขอไปลาไปด้วย พวกเราคือเฮลิคอปเตอร์
โอ้ไททันทีวีแมนกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไปนะเดี๋ยวฟังอะไรกันเอาไปใส่ก่อน รอแล้ว โอ้ไปแล้วทุกคนตายมาแล้ว โอ้ดูมันจี้แบดดิโอ้ มันเลยไปหมดเลยโอ้ไปแล้ว ทุกอย่างมันก็ลงไปหมดแล้ว
โอ้ตายเดี๋ยวตายเอง